ปึ๊บ อันนี้คือผมปิดโปรแกรมไปแล้ว ทุกท่านจะได้ยินเสียง อ่า <laughs> เสียงของพัดลมที่เป่าเข้าไมค์ผมนะครับ หรือว่าเสียง เสียงเนี้ยครับ เสียงกดคีย์บอร์ด ที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ดัง อ่า แล้ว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 อะไร แล้วถ้าเกิดผมลองติ๊กกลับล่ะ ชุบ อ๋อ อันนี้คือผมยังกดคีย์บอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงแต่เสียงน้อยมาก หรือว่าผมก็ยังเอาพัดลมเป่าอยู่ที่เดิม ผมได้ลุกไปไหน ก็อย่างที่เห็น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการการทำตัดเสียงรบกวนต่างๆ โดยใช้โปรแกรมของ NVIDIA ที่เพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย โปรแกรมชื่อว่าเอ่อ NVIDIA RTX Voice Filtering นะครับ โดยที่อันเนี้ยมันจะทำการตัดเสียงรบกวนต่างๆ แบบเสียงพวกอย่างเช่นเวลาสมมติว่าคนไหนร้อนอย่างเงี้ยประเทศไทยเรานะครับเราก็เอาจะเอาพัดลมเป่าตัวใช่ปะไอเนี้ยมันก็จะตัดหมด แถมเคยเคยไหมครับที่รู้สึกรำคาญเสียงพวกเสียงเคาะคีย์บอร์ดอะไรประมาณเนี้ยมันก็ตัดเหมือนกันนะครับโอ้โหเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยงั้นผมก็จะขอเริ่มเอ่อแนะนำตัวโปรแกรมก่อนแล้วกันนะครับอ่านี่ขึ้นมา อันนี้คือหน้าต่างของตัว NVIDIA RTX Voice นะครับ ก็เรียบง่ายนะครับ เรียบเรียบง่ายๆใช้ง่ายๆ อันนี้คือเป็นตัวที่จะเอาไว้กำหนดว่าเสียงทางเข้าอ่ะจะเป็นอะไร แล้วมันสามารถตัดเสียงออกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าทางผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เขาไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่าคือบางทีเราอาจจะตัดเสียงแบบเสียงสมมุติว่าเราเปิดเพลงอยู่อย่างเงี้ย เราอาจจะตัดเสียงที่แบบไม่ มันอาจจะเผลอตัดเสียงที่แบบเสียงโทนต่ำโทนสูงไปอะครับ แต่ว่าอ่ะมาเริ่มสาธิตกันเลย อันนี้คือผมก็ติ๊กตัวที่จะ remove background noise ออกจากไมโครโฟนผมอยู่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเปิดใช้โปรแกรมอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันปึ๊บ อันนี้คือผมปิดโปรแกรมไปแล้ว ทุกท่านจะได้ยินเสียงอ่า <laughs> เสียงของพัดลมที่เป่าเข้าไมค์ผมนะครับ หรือว่าเสียง เสียงเนี้ยครับ เสียงกดคีย์บอร์ด ที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ดัง อ่า แล้ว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 อะไร แล้วถ้าเกิดผมลองติ๊กกลับล่ะ ชุบ อ๋อ อันนี้คือผมยังกดคีย์บอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงแต่เสียงน้อยมาก หรือว่าผมก็ยังเอาพัดลมเป่าอยู่ที่เดิม ผมได้ลุกไปไหน ก็อย่างที่เห็น เสียงมันหายไปแล้ว <laughs> ก็เป็นฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับพวกสตรีมเมอร์นะครับ เอาไว้สำหรับตัดเสียงต่างๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียก็คือไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยเห็นชื่อไหมครับ RTX ใช่ครับ มัน specify หรือว่ามันเฉพาะกับการ์ดจอของ RTX เท่านั้น ก็คือ ยี่สิบ ซีรีส์ สองพัน ขึ้นไปของ NVIDIA ฉะนั้นซีรีส์ หนึ่งพัน จะไม่สามารถใช้มาใช้ได้นะครับ แล้วก็โปรแกรมตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นของ NVIDIA ฉะนั้นมันจะกินทรัพยากรเครื่องของ ซี พี ยู ไป อ่าโดยที่จากที่ผมลอง test มาดูแล้วมันจะกินไปประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันของ ซี พี ยู ก็คือผมไม่แนะนำว่าให้เปิดโปรแกรมนี้สำหรับตอนเล่นเกม แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะ stream พวก stream เล่นๆคุยสดกับทางผู้ชมหรือว่าเอาไว้ตัดเสียงตัดเสียงอื่นๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเล่นเกมครับ ผมแนะนำโปรแกรมนี้ดีครับ ถ้าเกิดท่านมีการ์ดจอ RTX อ่าต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ก็ไม่อะไรมาก เปิดที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ผมจะแนบตัวลิงก์เนี้ยเข้าไว้ในตัวในคอมเมนต์นะครับ แล้วท่านลอง scroll down ลงมา อันนี้คือจะเป็นส่วนของโปรแกรมที่ support scroll down ลงมาจะเห็นคำนี้ครับ download the app กดดาวน์โหลดเลยชุบอ่า แล้วสมมุติละกันว่าอุ้ยเชี่ย <laughs> สมมติละกันว่าผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วอ่ะผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาที่ตัวโปรแกรมของชึบ RTX โดยที่ผมสามารถเลือกของ input device เข้าไปได้ โดยที่ท่านน่ะต้องการที่จะเลือกว่าจะเอาไมค์ไหน ไมค์ตัวไหนอ่ะเป็นตัวตัดเสียงรบกวน เช่น ผมมีไมค์อยู่สองตัวก็คือไมค์ของ วี อาร์ กับไมค์ของไมโครโฟนหลักที่ใช้อยู่ตอนนี้ ซึ่งผมเลือกตอนนี้เป็นของไมโครโฟนหลัก แล้วก็ยังมี output device ก็คือมันจะตัดเสียงรบกวนของลำโพงหรือหูฟังที่ท่านจะอยากตัดครับ ก็เลือกเลือกไปตามที่มันต้องการ อ่า สมมุติแล้วผมเลือกแล้วใช่ปะแล้วผมจะไปสอนในการใช้ติดตั้งในตัว Streamlabs โอ บี เอส ด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมใช้ตัว Streamlabs เป็นตัวในการ config อยู่ อู้ มีผมหลายคนเลย <laughs> ก็จากเดี๋ยวผมจะผมจะเลื่อน นี่ครับ ผมจะไปกดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วให้ไปที่ตัวคำว่า Audio เนี่ย เห็นไหมครับคำว่า Mic Device หนึ่ง ให้พี่ให้ทุกท่านเลือกเป็นไมโครโฟน NVIDIA RTX Voice แล้วในถ้าเกิดอยากจะฟังเสียงตัวเองใช่ไหมครับ ก็ไปเลือกที่นี้ NVIDIA RTX Voice เหมือนกัน Speaker จากนั้นกด Done แล้วหลังจากนั้นถ้าอยากก็เราไปกดที่ Mixer ครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้ จากนั้นเราไปที่คำว่าไมโครโฟนครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Monitor and Output อู้เสียงผม Echo แล้วเชี่ยอะไรเนี่ยเสียงผม Echo แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจหรือว่าอยากใช้โปรแกรมอะไร ผมแนบลิงก์ไปข้างล่างเชี่ยไม่ไหวปิดก่อน อ่าเรียบร้อย ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้หรือว่าอยากคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไง ก็ฝากรบกวนกดไลค์หรือว่าถ้าชอบอย่างมากถึงมากที่สุดเลยอ่ะฝากกด sub ด้วยนะครับขอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแบบว่าทำพวกคลิปเกมคลิปคลาสคลิปคลาสโปรแกรมที่สำคัญอะไรต่อไปต่างๆ ขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย